น้ำปั้นมันสะอาด
ดูลุงไข่พวก
นะทางนี้ด้วย
อ๋อ
เขาเอาเห็ดมาแต่ใจมาขายคุณคุณหมูเนาะ
ลบลบ
เออ โอ้
ว้ายกระตากดีแท้ ต้มได้ต้มได้
ต้องไม่ได้อยากเคยบ้าง
บ่เก็บบ่แซ่บก็เศร้าไป บ่วันเนาะ แต่งหลุมก่อนแต่งหลุมก่อน ดู สีเครื่องแอร์แล้วยังยังบ่ได้อยู่
เป็นงานที่สบายมาก
เป็นงานนอนทำเลยเนาะ
เป็นงานที่ชิวๆมาก เป็นอะไรที่สบายมาก มีไก่กระต๊ากให้ฟัง เพลงก็ได้ฟังนอนทำงานแบบชิวๆ
สบายมาก
สบายมาก เอ้ย
หอดดินเก่าพ่อใหญ่แล้วผมเลยเนี่ย
เราทำ ทำงาน ถ้าการเชียง
เราจะทำ
การเชียง
ตามสัญญา เอาเล็กตัว โอ้โห นี่แหละเขาเรียกว่างานสบายนอนทำเลย เป็นไงล่ะ
เป็นงานที่สบายมาก
งานเนี่ยสบายสบาย
ชิวๆมาก
โอ้ ผลึกพลัม
เห็นไหมมีใครอยู่ข้างในไหม สุดยอดเป็นงานที่ชิวๆสนุก
เป็นไง สนุกสนานเนาะสะดวกสบาย
สนุกสบาย
เออ ไป
โอ้
ขุดไปทั้งแนวเพราะว่า
เห็นไหม
มันต้องเอาแนวระดับเดียวกันเนี่ยเห็ดหัวได้ไม่ชันมันไม่
ดู ดูแบบ
มันไม่ได้แนว
เห็นไหม ไม่เห็นมีใครอยู่ข้างในไหมโอ้เจอละ
คือที่เราขุดเนี่ยเพราะว่าเด็กๆเขาขุดไปแล้วมันจนจนไม่ถึงแขนเขาแล้วอะ โอ้ทุเอาตลับเมตรวัดดูดิมันจากเส้นอะ
อ๋อ
จากเส้น
จนสุด
จากเส้น
จนนอนจนแก้มเจ็บแปบเลย
เดี๋ยวเอาตลับเมตรตลับเมตรมาวัดดูดิมันกี่เส้นนี่โป้มันลึกพระรามในลุมนี่เลย วัดเบิ้ง ตัวเลขเนี่ยตัวเลข โอ้โห เจ็ดสิบ ยังไม่ถึงใช่ไหม เกือบแปดสิบ ใช่ไหม
เออ
โอ้เธอ โผดโผ เอาไป เห็นไหม
ไหนเอาไม้มาให้แม่ดิได้หรือยัง อ่าอยู่ข้างหลังนี่ลูก
นี่แรงงาน แรงงานขุดหลุมเรา นี่เชือกนะครับนี่เชือกแนวนี้เชือก หัวเสา
อ๋ออีกนิดนึง
อีกนิดนึง นี่เส้นนี่ ประมาณหนึ่งเส้น เคลียร์ขึ้นมาได้เลย ได้แล้วอ่ะ
อีกนิดนึง
ไปลุยสู้ทุกคนสู้ๆ
ย่า
โอ้โห เอาไง เออ พี่ขุดน้องควัด อ๋อ โอ้สุดแขนจะอ้วนแล้ว จนนอนเมฟแล้วมึงขาจนเกี่ยว เออ เอาไป ฮะเอาอีกเอาไอ้ขุด <laughs> ไปควัดแค่แม่โน่นบู้นี่ พวยนี่ ส่วนก็มีบ่
พ่อให้แม่นอนเมียไปนี่
ไปแน่ขุดหลุม อันนี้ก็ขุดผลึกผลึกขุดใหญ่เนาะ
เห็นไหมลูก
<laughs> โอ้ยหลุมนึกว่าเสาเฮือนในลูกนี่เลย เสารั้ว พ่อบ่ เอาไม้แทกเบิ้ง
เอาขดก่อนนิดนึง
ตานควัดก้อนหินวัด
ไอ้นั่น
หืม หืมสนุกไหมเล่นดินแบบนี้ <laughs> เหลืออีกไม่กี่หลุมชู่ชู่ ชู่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  เฮ้ยสุดยอดเลยลูกเก่งมากเลย
ทำงาน
เล่นตากดินปีนเดินไปโคไป ตึม ตึมโอ้ควันเลย อ่ะ น่าจะ เมียงประ อ่ารถไมคโครคันที่สอง ตึม ตึม
ดำดีจังเลย
พอแล้วมั้งได้จะได้แล้วแหละ
ลองดูสิ
อ่ะลองดู ตึม จอดรถก่อนจอดรถก่อน เอ๊ตามเชือกได้อยู่ใส่
ลึกโพด
เออไม่เป็นไร
ปูนนิดนึงพอดีเลย
เออ
นอนเลยอ้วน
ไป
นอน
อ่ะอีกรูปนึง
นอนนอนนอนตักดิอ้วน
<laughs>
เออเออ
ถึงไหมนะถึงไหม เขาหายแล้วบาดนี้
เอาเอา เอา
หัวจนจิ้มแล้ว
พอแล้วลูกมันได้แล้วนะมันถึงแล้วพุ่น พอแล้ว
หัวมันจนจิ้มดินแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาหัวจะสุดแขนมาถึงเอาขึ้นไม่ได้ด้วยนะสุดแขนแหละพี่บูเอา
ว้าว
เออ
เกม
นู่นด้านนี้ครับตั้งเสา ตายายส่งนี้ตั้งเสานี่บางจุดมันแทบแบบ หลุมนิดเดียวนะครับนี่ บางจุดแถวเนี้ยดินมันต่ำ หลุมนิดเดียวแถวนี้ โซนนี้ยังพอได้อยู่ โซนนู้นโอ้โห เอาเรื่องเลย โซนนี้นี่เห็นไหม หลุมหลุมตื้นเลยแถวเนี้ยหลุมตื้นเห็นไหม เท นี่ครับ อันนี้ กระแพง ด้านหลังเทคานไว้แล้วครับเดี๋ยวผมจะพามาดูรั้ว พามาดูหัว ตั้งไว้แล้วนะครับเดี๋ยว จะเท ปูนโอบแล้วก็ นี่ช่วงนี้ก็สูง ฝั่งนี้ก็สูง เดี๋ยวเทปูนโอบแล้วก็จะทำการ ขึงลวดหนาม เอาปูนลองลองลองทุกต้นนะครับนี่แนวมันได้แนว ตั้งเสารั้ว ความสูงเสา สองเมตรนะครับ กำแพงด้านหน้าก็ เกือบเสร็จ เหลือแค่ช่องตรงทางประตูเนาะ เหลือแค่เทปูนตรงช่องทางประตู นี่แหละครับงานของพวกเรา งานทำ เบิ่งดูดิ จุดสุดมอนี่
ลงไปครึ่งตัวแล้วบัดนี้
ความลึกบางจุด ได้เลย วัดเบิ่งดู ได้แล้วบ่ ตันวัดดู ฮะวัด โอ้ ไม่ต้องจับเชือก เชือกต้องอิสระเออ โอ้เลยประมาณห้าหกเซนเนาะเกือบสิบเซนเนาะ
ขุดอีก
ขุดอีก เลย
เอาเสียมใหญ่ขุด
มาเสียมใหญ่ขุด เอาไปผสมปูนกัน